สำหรับแฟนๆอาร์เซนอลในช่วง สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา น่าจะเรียกได้ว่าเป็นฤดูกาลที่มีความสุขและก็มีความหวังเป็นอย่างมากนะครับ การจบด้วยรองแชมป์พรีเมียร์ลีก สอง ฤดูกาลซ้อนๆทำให้แฟนๆปืนใหญ่หลายต่อหลายคนคาดหวังว่าฤดูกาลนี้น่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมได้แล้วนะครับที่อาร์เซนอลจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเพียงแค่เริ่มต้นฤดูกาลมิเกลอาร์เตต้าก็ต้องพบกับปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นลุมเล้าซะแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ ฤดูกาลนี้เข้าสู่ฤดูกาลที่ ห้า ในการคุมทีมแบบเต็มฤดูกาลของมิเกลอาร์เตต้าแล้ว แน่นอนครับว่ามันคือฤดูกาลที่สำคัญที่เขาควรจะต้องมีถ้วยรางวัลติดไม้ติดมือมาสู่ทีมได้แล้วนะครับจอชโคเอนเก้ประธานสโมสรอาร์เซนอลเองก็ได้ออกมาพูดว่ามันถึงเวลาแล้วที่อาร์เซนอลต้องคว้าแชมป์ได้แล้ว เพราะว่าทีมกีฬาอื่นในเครือของโคเอนเก้นั้นได้แชมป์ไปหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่อาร์เซนอลเป็นทีมสุดท้ายเท่านั้นในเครือนะครับที่ยังไม่มีแชมป์ลีกติดไม้ติดมือ แต่ฤดูกาลนี้นะครับแค่เริ่มต้นมาก็พบกับอุปสรรคถาโถมเข้ามาแล้วนะครับสำหรับทีมของมิเกลอาร์เตต้าเมื่อทีมของเขาเริ่มต้นด้วยการทำแต้มตกอย่างไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับในเกมที่พบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก่อนเบรกทีมชาติ จากที่อาร์เซนอลนำไปก่อนแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าดีแคนไลท์กองกลางคนสำคัญดันไปโดนใบเหลืองที่ สอง อย่างไม่จำเป็นเลยนะครับทำให้กลายเป็นใบแดงและสุดท้ายอาร์เซนอลก็โดนไบรตันตีเสมอ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือดีแคนไรท์จะติดโทษแบนในเกมถัดไปที่อาร์เซนอลจะต้องพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่แข่งทีมคู่รักคู่แค้นสำคัญในลอนดอนอีกด้วยนะครับในการทำศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์สุดสัปดาห์นี้นะครับและปัญหาอีกอย่างที่ลุมเล้าเข้ามาก็คือนอกจากกาเบรียลเชซุสกับทาเคฮิโร่โทมิยาสุที่ได้รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับมิเกลเมริโนกองกลางทีมชาติสเปนแชมป์ยูโรที่เพิ่งได้มาใหม่จากเรอัลโซเซียดาดยังไม่ทันจะได้ลงประเดิมสนามเลยนะครับก็ได้รับอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมโดยเขาโดนกาเบรียลมากันเยสนะครับปะทะต้องพักยาวถึง สอง เดือน และในช่วงเบรกทีมชาตินะครับริคาโดคาลาฟิออรี่กองหลังดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงในศึกยูโรนะครับที่อาร์เซนอลเพิ่งได้มาใหม่ ก็มาโชคร้ายนะครับดวงแตกได้รับบาดเจ็บจากจังหวะที่อุสมันเดมเบเล่โดนเสียบสกัดอีกทีนะครับตัวปิวตีลังกาเอาปุ่มสตาร์ทมาเหยียบที่น่องของคาราฟิออรี่สุดท้ายทนเล่นต่อไม่ไหวนะครับต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไป แล้วก็อาการไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับโดยที่ทีมชาติอิตาลีได้ทำการส่งตัวคาราฟิออรี่กลับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยนะครับแปลว่าโหอาการไม่เบาเลยทีเดียว ส่วนที่สำคัญสุดๆ อย่างกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับก็ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าบิดอย่างน่ากลัวเลยนะครับในเกมที่ทีมชาตินอร์เวย์พบกับทีมชาติออสเตรีย ซึ่งจากภาพที่ออกมาแล้ว ดูแล้วน่าจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาอาการบาดเจ็บพอสมควรนะครับซึ่งเมื่อรวมกับดีแคนไลท์ที่ถูกโทษแบนจากใบแดงในเกมล่าสุดแล้วนะครับทำให้เกมที่อาร์เซนอลจะต้องทำศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์สุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะขาดผู้เล่นตัวหลักไปถึง หก คนเลยทีเดียวที่สำคัญนะครับหลังจากเกมที่พบกับสเปอร์โปรแกรมของทีมปืนใหญ่ก็ถือว่าเป็นช่วงโปรแกรมหนักนะครับโดยที่พวกเขาจะต้องพบกับอตาลันตาแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลล่าสุดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและในสุดสัปดาห์ต่อไป คู่แข่งของอาร์เซนอลก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกทีมคู่แข่งโดยตรงที่อาร์เซนอลจะต้องลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เรียกได้ว่าเป็นบททดสอบที่หนักหน่วงเลยนะครับสำหรับมิเกลอาร์เตต้าที่ต้องพบกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในช่วงโปรแกรมหนักพอดี และที่สำคัญเป็นฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงนะครับเควินเดอบรอยน์ฟิตสมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้นฤดูกาลส่วนเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ก็กำลัง top form นะครับกดแฮตทริกไปแล้ว สอง นัดติดต่อกัน เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบและอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาจริงๆครับสำหรับทีมของมิเกลอาร์เตต้าแล้วทุกท่านคิดว่าอาร์เตต้าจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้หรือไม่นะครับแล้วปีนี้อาร์เซนอลจะถึงฝั่งฝันหรือเปล่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ